กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระสระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของ เอฟ บี นะ วันนี้เรามาเริ่มกันเหมือนเดิมเลยนะคะ คือลาว วี ไอ พี ของวันที่ สิบห้า นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง สี่ นะคะ ลูดวิ่ง สี่ สี่ กับ เจ็ด นะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลขสองตัวสามตัวจะให้เป็นแปด เก้า เอ้ย เจ็ด แปด เก้า นะคะ สองตัว เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ รูดตัวเดียว เจ็ด นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาจะเป็นลาว วี ไอ พี นะ ลาว วี ไอ พี เราจะให้ทุกคนวิ่ง สี่ สอง นะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง เลขเด่นสอง เลขสองตัว สามตัวจะให้เป็นสอง ห้า หก เลขสองตัว สอง สาม สอง ห้า แล้วก็สอง หก รูดนะคะ รูดตัวเดียวคือสองนะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สิบหก นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง สอง สี่ นะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ เลขเด่นสองตัว สามตัวจะให้เป็น สอง หก ห้า นะคะ เลขสองตัวจะให้เป็น สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด นะคะ รูดตัวเดียวให้เป็นสี่ไปเลยจ้า ดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ สิบหก นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง ศูนย์ หก นะคะ ทำการจับมัดวินกันนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลขสองตัวและสามตัวจะให้เป็น เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เลขสองตัว เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า รูดตัวเดียวคือศูนย์นะคะ ตัวนี้นะ ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ปกติของวันที่ สิบหก วิ่ง สาม ห้า บนนะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเลขสองตัวและสามตัวจะให้เป็น หก เจ็ด แปด นะคะ เลขสองตัว ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด รูดตัวเดียวเลยนะคะ เป็นห้านะคะ ตัวนี้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราลงให้เป็นแนวทางผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะ ได้ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ